สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคม 2018 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับสำหรับเรื่องราวข่าวสารของสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับก็คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะซึ่งวันนี้มีอัปเดตที่สำคัญนะครับโดยเรามาเริ่มกันที่เรื่องราวของความชัดเจนในการดึงเอามาร์ติน ซูบิเมนดี้มาร่วมทีมนะครับโดยก็น่าจะไม่พลิกแล้วนะครับสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้สามีม็อกเบลผู้สื่อข่าวอาวุโสจาก BBC นะครับซึ่งมีความน่าเชื่อถือในระดับสูงคนหนึ่งเนี่ยก็รายงานว่าอาร์เซนอลกำลังเตรียมที่จะนัดตรวจร่างกายมาร์ติน ซูบิเมนดี้นะครับเพื่อดำเนินการเซ็นสัญญาให้เรียบร้อยส่วนเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็สมบูรณ์ครบถ้วนนะครับเหลือเพียงแค่นักเตะผ่านการตรวจร่างกายก็จะเซ็นสัญญากันได้อย่างเป็นทางการนะเมื่อตลาดซื้อขายเปิดในอีก 2-3 วันข้างหน้านะครับซึ่งก็หวังว่าการดำเนินการปิดดีลนี้เนี่ยจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับไม่มีปัญหาให้แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยต้องไม่สบายใจอย่างน้อยก็ได้มิดฟิลด์ตัวเก่งทีมชาติสเปนเข้ามาเสริมทัพ1รายนะครับส่วนที่เหลือก็ต้องไปลุ้นเอาว่าใน การเสริมทัพตำแหน่งอื่นๆเนี่ยจะออกมาแบบไหนยังไงนะครับส่วนในตำแหน่งริมเส้นเนี่ยก็ยังหาความชัดเจนไม่ได้นะครับสิ่งที่พวกเราพอจะทราบก็คือว่าอาร์เซนอลต้องการได้นิโก้วิลเลียมส์มาร่วมทีมมีการเจรจาไปบ้างแล้วแต่ว่าผลการเจรจาก็ยังไม่ได้ออกมาในทางที่ดีเชื่อว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยที่นักเตะต้องการอยู่ราวๆ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จริงเท็จยังไงก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับนอกจากนี้นิโก้วิลเลียมส์ก็ยังตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากยักษ์ใหญ่ใน ลาลีกานะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นบาร์เซโลนาแต่หลังจากที่บาร์เซโลนาล้มเลิกความตั้งใจที่จะดึงเอานิโก้วิลเลียมส์ไปร่วมทีมเนี่ยก็มีสโมสรอย่างเรอัลมาดริดนะครับที่มีข่าวต้องการจะได้ ตัวรุกริมเส้นทีมชาติสเปนเข้าไปร่วมทีมหลังจากการมาของชาบี้อลองโซ่นะก็ต้องติดตามกันต่อไปว่ามาดริดเองจะมีความจริงจังมากน้อยขนาดไหนในการดึงเอานิโก้วิลเลียมส์ไปร่วมทีมนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามทาง The Express นะครับได้นำเสนอลิสต์รายชื่อของตัวเลือกอื่นๆที่อาร์เซนอลกำลังพิจารณาที่จะนำมาเสริมทัพในตำแหน่งริมเส้นนะครับถ้าหากว่าพลาดนิโก้วิลเลียมส์ไปโดยมีข่าวว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยต้องการจะได้ตัวรุกคนเก่งของเรอัลมาดริดอย่างโรดิโก้นะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีข่าวไม่แฮปปี้กับสถานการณ์โอกาสการลงเล่นในทีมภายใต้การทำทีมของอันเชลอตตินะครับแล้วก็ต้องการจะเคลียร์อนาคตของตัวเองกับผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างชาบี้อลองโซ หลังจากที่อันเชลอตติเนี่ยไปรับงานเป็นกุนซือของทีมชาติบราซิล ซึ่งล่าสุดมีการเปิดเผยออกมานะครับว่าชาบิอลองโซเนี่ยมองว่าโรดิโก้เป็นนักเตะที่เขาจะต้องพึ่งพาในฤดูกาลหน้านะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะดึงเอานักเตะทีมชาติบราซิลรายนี้ออกมาจากราชันชุดขาวในซัมเมอร์นี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับและแทบจะเป็นไปไม่ได้ด้วยณเวลานี้นะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกที่มีข่าวออกมาว่าอันเดรียแบต้าเนี่ยได้ติดต่อไปยังราฟาเอลเลอานะเพื่อที่จะประเมินความเป็นไปได้ที่นักเตะทีมชาติโปรตุเกสรายนี้จะย้ายออกจากเอซีมิลานซึ่งไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับประกอบกับเลอาก็ไม่ใช่นักเตะคนสำคัญที่ทีมจะขาดไม่ได้นะครับจากสิ่งที่ปรากฏในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยตัวรุกทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ก็ทำไป 13 ประตูนะครับให้กับเอซีมิลานในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ว่าความคืบหน้าอื่นๆก็ยังคงต้องรอต่อไปนะครับว่าคำตอบจากทางฝั่งนักเตะเนี่ยจะถูกรายงานออกมาว่าเป็นแบบไหนยังไง นอกจากนั้นนักเตะริมเส้นตัวเก่งชาวอังกฤษของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างเจมี่กิตเทนก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับที่มีข่าวว่าอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีกำลังพยายามที่จะดึงเอานักเตะรายนี้มาร่วมทีม ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนักเตะวัย 20 ปีรายนี้ก็ยิงให้กับดอร์ทมุนด์ไป 12 ประตูนะครับส่วนนักเตะอีกรายที่ทาง The Express รายงานว่าอยู่ในสายตาของอาร์เซนอลนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าเดวิดออนสตีนก็เคยพูดถึงเรื่องนี้แต่ว่าเขาก็มองว่านักเตะอย่างแอนโทนีกอร์ดอนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยจะไม่ถูกขายออกมาจากทีมสาลิกาดง นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยมองคารุมิโตมะของไบรตันโฮปอัลเบียนนะครับที่มีประสบการณ์ผ่านการเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกแล้วก็ได้รับการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าดีพอที่จะเข้ามาอัปเกรดเกมรุกทางฝั่งซ้ายของอาร์เซนอลที่มีกาเบรียลมาร์ติเนลลี่แล้วก็เลนโดทรอสซารับผิดชอบอยู่นะครับนอกจากนี้สื่อก็ยังรายงานว่าอเดฮันโดกานาโชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่มีโอกาสที่จะดึงมาร่วมทีมได้เนื่องจากว่านักเตะกับผู้จัดการทีมอย่างรูเบนอโมริมเนี่ยก็ถึงขั้นแตกหักนะครับอโมริมได้แจ้งให้กับกานาโชเนี่ยย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนเป้าหมายของนักเตะนอกจากอาร์เซนอลแล้วก็ยังมีการเจรจาอยู่กับทางเชลซีแล้วก็นาโปลีนะครับนอกเหนือจากนั้นล่าสุดมีการรายงานออกมาว่าอาร์เซนอลเล็งที่จะดึงเอาทาเคฟุสะคุโบะนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็ริมเส้นตัวเก่งทีมชาติญี่ปุ่นของเรอัลโซเซดัดนะครับซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่50ล้านปอนด์นะครับโดยนอกจากอาร์เซนอลแล้วก็ยังมีทีมอย่างลิเวอร์พูลนะครับที่ต้องการจะได้ลายเซ็นของนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้ด้วยโดยฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเจ้าตัว ยิงไป 7 ประตูแล้วก็มี4 แอสซิสต์นะครับจากการลงเล่นให้กับทีมดังของลาลีกานอกจากนี้นะครับอาร์เซนอลก็ยังมีข่าวว่ากลับไปให้ความสนใจที่จะดึงเอา ลีรอยซาเน่มาจากไบเยิร์นมิวนิกนะครับหลังจากที่นักเตะเนี่ยปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ที่ทางไบเยิร์นมิวนิกยื่นให้ด้วยข้อเสนอค่าเหนื่อย 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งก็จะเห็นว่าตัวเลือกในตำแหน่งริมเส้นเนี่ยก็มีอยู่เยอะมากนะครับที่อาร์เซนอลสามารถจะดึงเข้ามาช่วยอัปเกรดเกมรุกทางด้านฝั่งซ้ายของอาร์เซนอลได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะประสบความสำเร็จในการดึงเอานักเตะคนไหนเข้ามาร่วมทีมเท่านั้นเองนะครับส่วนในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยโจนกาเซียที่มีข่าวว่าบรรลุข้อตกลงกับอาร์เซนอลก็มีข่าวได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนาแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยล่าสุดหลังจากที่มีข่าวว่าบาร์เซโลนาเนี่ยต้องการจะได้ตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมก็มีข่าวออกมาจากทางเรเลโวในสเปนนะว่านักเตะเนี่ยไม่ต้องการที่จะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนานะและสื่อก็ตั้งข้อสังเกตว่าด้วยความที่เอสปันยอนต้นสังกัดของกาเซียเนี่ยอยู่ในบาร์เซโลนาด้วยก็จะมีความเป็นคู่อริกันสูงการที่จะได้เห็นโจนกาเซียย้ายไปเป็นผู้เล่นของบาร์เซโลนาเนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากนะครับส่วนทางฝั่งอังกฤษนะมีข่าวว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็อนุมัติให้ทีมเนี่ยตามล่าลายเซ็นของโจนกาเซียเข้ามาร่วมทีมได้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าผู้รักษาประตูอนาคตไกลทีมชาติสเปนชุด U21 ปีรายนี้เนี่ยจะจบลงด้วยการย้ายไปเล่นให้กับสโมสรไหน เอาล่ะสำหรับวันนี้มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ